รื่องราวเกี่ยวกับคู่รักหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่ฝ่ายหญิงได้หายตัวไปอย่างลึกลับระหว่างที่พวกเขาน่ะเดินทางท่องเที่ยวและก็หยุดพักในปั๊มน้ำมันฝ่ายชายพยายามตามหาคนรักของเขาทุกวิถีทางเป็นเวลานานกว่า3ปีก่อนจะได้รับการติดต่อมาจากคนที่ลักพาตัวแฟนสาวของเขาไปเพื่อจะมาพบตามที่นัดหมายจนนำมาสู่เรื่องราวที่มันน่าสยองขวัญสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า The Vanishing เรื่องราวเริ่มต้นมาที่ชายที่มีชื่อว่าบาร์นี่คาซินเขานั่งอยู่ที่กระท่อมร้างกลางป่าและก็โปรยยาสลบตัวเองและก่อนที่เขานั้นจะสลบเขาก็นำนาฬิกามาจับเวลาไว้พอตื่นขึ้นมาก็จดเวลาบันทึกเป็น37นาทีเขาคำนวณเส้นทางที่มีระยะห่างจากกระท่อมไป37นาทีจากนั้นก็เดินไปที่รถเขาซ้อมพูดอยู่คนเดียวและก็ชวนเพื่อนที่อยู่ในจินตนาการขึ้นรถก่อนจะทำการโปรยยาสลบเบาะข้างๆต่อมาบาร์นี่ก็ไปรับเดนิสลูกสาวของเขาที่สถานีรถไฟเดนิสน่ะแซวว่าพ่อเอาสาวไปซุกไว้ในกระท่อมหรือเปล่าแต่บาร์นี่ก็บอกว่าพูดอย่างนั้นนะไม่ตลกเลยจากนั้นเขาก็พาเดนิสไปที่กระท่อมทั้งคู่ก็ทำความสะอาดจนมืดและก็มานั่งดูดาวด้วยกันเดนิสก็ถามเขาว่าบนท้องฟ้ามีดาวกี่ดวงบาร์นี่เนี่ยก็เลยตอบว่าดวงดาวน่ะมีจำนวนที่อนันต์ไม่สามารถจะนับได้จากนั้นเขาก็บอกให้ลูกน่ะเปิดตะกร้าปิกนิกเพราะว่าเขาน่ะเตรียมขนมไว้แต่พอเดนิสเปิดออกมาก็เจอกับแมงมุมเต็มไปหมดจนทำให้เธอตกใจแล้วก็ร้องกรี๊ดบาร์นี่เนี่ยก็เลยหัวเราะเยาะและก็บอกว่าแมงมุมนี่น่ะมันไม่ได้มีพิษเขาก็แค่ล้อเธอเล่นเท่านั้นวันต่อมาบาร์นี่เนี่ยก็กล่าวทักทายสแตนชายขับเรือหาปลาเขาถามสแตนว่าเมื่อคืนน่ะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าเขาได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงกรี๊ดแต่ว่าสแตนเนี่ยก็บอกว่าเขาไม่ได้ยินอะไรเลยซึ่งดูเหมือนกับว่าบาร์นี่นั้นจะตั้งใจให้ลูกกรี๊ดเพื่อจะเช็คระยะทางของเสียงจากนั้นบาร์นี่เนี่ยก็ไปรับเฮเลนภรรยาของเขามาที่กระท่อมด้วยเฮเลนเนี่ยก็ถามเขาว่าเอาเมียน้อยมาซุกที่กระท่อมหรือเปล่าเหมือนที่เดนิสเนี่ยเคยแซวบาร์นี่เนี่ยก็เลยบอกไปว่าเขาน่ะไม่มีเขารักลูกและก็รักเมียแต่ที่มาซ่อมกระท่อมเนี่ยก็เพราะว่าเขาอยากทำได้หลายอย่างจะได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองเวลาต่อมาบาร์นี่ก็ไปคุยกับสาวแบบสุ่มที่เดินตามถนนและเขาเนี่ยก็วัดชีพจรของตัวเองตามเวลาที่คุยกับสาวแต่ละคนลงในสมุดบันทึกและเรื่องราวเนี่ยก็ตัดมาที่เจฟหนุ่มนักเขียนไส้แห้งและก็ไดแอนเชเวอร์แฟนสาวของเขาทั้งคู่มา road trip ในย่านที่บาร์นี่อาศัยอยู่ซึ่งทั้งสองเนี่ยก็ตกลงกันไม่ได้ว่าจะไปจอดที่พักไหนจังหวะนั้นระหว่างที่รถเนี่ยกำลังเข้าอุโมงค์มันก็เกิดดับกลางทางไดแอนเนี่ยก็กังวลว่ารถที่ผ่านมาอาจจะมองไม่เห็นและก็ชนพวกเขาเธอก็เลยพยายามจะหาไฟฉายมาส่องแต่รถคันอื่นแต่ว่าเจฟเนี่ยก็คิดว่านั่นเสียเวลาเปล่าเขาลงมาจากรถแล้วก็ไปซื้อน้ำมันพร้อมกับทิ้งให้เธออยู่ตามลำพังซึ่งมันก็ทำให้ไดแอนน้อยใจมากเธอไม่คุยกับเขาเลยจนกระทั่งถึงปั๊มน้ำมันไดแอนเนี่ยก็บอกให้เขาสาบานว่าจะไม่ทิ้งเธออีกเจฟเนี่ยก็เลยสัญญาว่าครั้งนี้เขาผิดเองและมันจะเป็นครั้งสุดท้ายจากนั้นเธอก็นำไฟแช็กที่สลักชื่อของเธอที่เขียนว่าเจฟเนี่ยรักเธอตลอดกาลให้กับเขาเธออยากจะมอบมันให้กับเจฟแม้เขาจะไม่สูบบุหรี่ก็ตามแต่ว่าเหตุผลที่ให้ก็คือเธอต้องการจะให้เขาน่ะจุดบุหรี่เธอสูบจากนั้นเธอเนี่ยก็ยึดพวงกุญแจเธอบอกว่าต่อจากนี้จะขับเองแต่ว่าขอตัวไปซื้ออาหารในมินิมาร์ทก่อนหลายชั่วโมงผ่านไปไดแอนเนี่ยก็ยังไม่กลับมาทำให้เขาออกตามหาเธอซึ่งพนักงานแคชเชียร์เนี่ยก็บอกว่าเจอเธอครั้งสุดท้ายที่ตู้ขายอัตโนมัติแต่ว่าก็จำไม่ได้แล้วว่าเธอน่ะเดินไปไหนต่อเจฟเนี่ยก็เลยไปแจ้งตำรวจแต่ว่าตำรวจเนี่ยก็บอกว่าต้องรอให้เขา24ชั่วโมงก่อนถึงจะสามารถแจ้งความคนหายได้ทำให้เจฟต้องตามหาเธอเองโดยเริ่มจากการพิมพ์ป้ายประกาศตามหาคนหายตั้งแต่รุ่งเช้าวันต่อมาจนถึงค่ำของอีกวันหนึ่งเขาเริ่มง่วงเพราะไม่ได้นอนมาทั้งคืนเขาก็เลยแวะไปที่ร้านอาหารเพื่อซื้อกาแฟ ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาเจอกับริต้าพนักงานเสิร์ฟจิตใจดี เธอถามด้วยความห่วงใยว่าเขาไปทำอะไรมาทำไมสภาพเหมือนกับศพเดินได้เลย เขาเนี่ยก็เลยบอกว่ากำลังตามหาคนหาย และเขาก็ต้องการกาแฟ แต่ว่าริต้าเนี่ยก็บอกว่าไม่ต้องกินกาแฟหรอก เธอก็เลยชงนมมาให้เขา แล้วก็พาเขาเนี่ยไปนอนพักที่หลังร้าน หลายปีต่อมาทั้งคู่เนี่ยก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์ด้วยกัน เหมือนกับสามีภรรยา ริต้าเนี่ยค้นข้าวของของเจฟทำให้เธอเนี่ยเจอปืน เธอเนี่ยก็เลยถามกับเขาว่าเอาสิ่งนี้มาทำอะไร เขาเนี่ยก็เลยบอกว่าแค่พกไว้ขู่ เวลาที่มีคนนำมาหาเรื่อง ไม่คิดว่าจะเอามาใช้จริง ริต้าเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าจะพกปืนเนี่ยก็บอกให้เธอรู้ก่อน และก็สั่งให้เขาสัญญาว่าต่อจากนี้จะไม่มีความลับต่อกันอีก เจฟเนี่ยก็รับปากและก็สัญญา จากนั้นสำนักพิมพ์เนี่ยก็เรียกเจฟไปพบทำให้เขารีบเดินทางไปทันที และเขาก็ได้เจอกับอาเธอร์ ซึ่งก็เป็นบรรณาธิการ อาเธอร์เนี่ยบอกว่านิยายต้นฉบับที่เขาส่งมาเนี่ยมันเยี่ยมมาก แต่ว่าอาเธอร์เนี่ยก็ไม่ให้ตีพิมพ์ โดยบอกเหตุผลว่าผลงานชิ้นนี้ไม่เหมาะกับสำนักพิมพ์ แต่ว่าอาเธอร์เนี่ยก็จำได้ว่าเมียของเจฟนั้นหายไปเมื่อ2 ปีก่อนเลยอยากจะให้เจฟเนี่ยถ่ายทอดเรื่องนี้ออกมา ตอนแรกเขาเนี่ยไม่อยากรับงาน แต่ว่าตอนนี้ตัวของเขากำลังถังแตกทำให้มีทางเลือกไม่เยอะเท่าไหร่ เจฟเนี่ยก็เลยกลับมาที่อพาร์ตเมนต์และก็เริ่มเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับไดแอนโดยที่ไม่ได้บอกริต้า เขาไปซื้อชุดทหารเพื่อหลอกริต้าว่าจะไปเป็นทหารกองหนุน แต่ว่าที่จริงแล้วเขาเนี่ยโกหก หลังจากที่ออกจากอพาร์ตเมนต์เขาเนี่ยก็เปลี่ยนชุดเป็นพลเรือน และก็เข้าไปให้สัมภาษณ์ในรายการทีวี ซึ่งผู้ดำเนินรายการเนี่ยก็สัมภาษณ์เกี่ยวกับการหายตัวไปของไดแอนเขาน่ะถามเจฟว่าถ้าคุยกับคนที่ลักพาตัวเธอได้เนี่ยจะพูดอะไรกับเขา เจฟเนี่ยก็เลยบอกว่าเขาไม่ได้โกรธคนที่เอาเธอไป และก็อยากจะให้ติดต่อมาหาเขา เขาจะไม่เอาเรื่องเธอรู้ว่าไดแอนยังปลอดภัยดี และเหมือนเจฟจะสื่อออกมาว่าตัดใจจากไดแอนได้แล้ว แต่ว่าก็ยังมีความห่วงใยอยู่ ตัดภาพมาทางฝั่งของบาร์นี่ เขาก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติ โดยทำงานเป็นอาจารย์สอนเคมีที่โรงเรียนมัธยม เขาบอกกับลูกศิษย์ว่าสิ่งที่มันน่ากลัวที่สุดของงานวิจัยก็คือ การใช้เหยื่อทดลองแบบเสียเปล่า จากนั้นก็จับแมลงวันใส่ไปในสารเคมี ทางฝั่งของริต้าเมื่อเจฟไม่อยู่ที่บ้าน เธอเนี่ยก็สงสัยขึ้นมาว่าเจฟเนี่ยกำลังเขียนอะไรอยู่ เลยพยายามจะเดารหัสล็อกอินเพื่อจะเข้าไปในไฟล์ของเจฟ แต่ว่าก็เข้าไม่ได้สักที ใช้เวลาอยู่สักพักใหญ่ริต้าเนี่ยก็นึกขึ้นได้ว่าเจฟน่ะคือตามหาผู้หญิงที่มีชื่อว่าไดแอน เธอเนี่ยก็เลยเอาชื่อมาถอดรหัสอักษรไขว้จนได้คำว่า Avashnish ซึ่งก็แปลว่าหายสาบสูญ เธอเนี่ยกรอกคำนั้นลงไปแล้วก็ล็อกอินได้ และก็ได้เจอกับไฟล์งานที่เขียนเกี่ยวกับไดแอน ริต้าก็เลยได้ไปค้นกระเป๋าของเจฟ และก็ได้ไปเจอรูปของไดแอน เธอได้สวมชุดเลียนแบบไดแอนและก็ออกไปตามหาเจฟจนกระทั่งเจอที่ห้องเช่าเล็กๆ ซึ่งในห้องเช่านั้นก็เต็มไปด้วยป้ายตามหาคนหาย และหนังสือพิมพ์ที่ตีพิมพ์เกี่ยวกับไดแอน รวมถึงชุดทหารปลอมของเจฟด้วย เธอเนี่ยก็คิดว่าเจฟไม่ได้รักเธอ ที่ผ่านมาเจฟต้องการจะให้เธอมาแทนที่ไดแอนเท่านั้น เจฟเองก็ยอมรับว่าตอนแรกเขาก็คิดแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้เขารักเธอแล้วสำหรับไดแอนเขาก็แค่คาใจเท่านั้น เขาน่ะหมกมุ่นเพราะว่าหาคำตอบไม่ได้ว่าเธอหายไปไหน ซึ่งริต้าเนี่ยก็บอกว่าเธอเข้าใจดี และริต้าเนี่ยก็ได้พาเขาไปยังปั๊มน้ำมันที่ไดแอนเนี่ยเคยหายตัวไป ริต้าเนี่ยบอกว่าไดแอนหายไปแล้ว และอาจจะหายไปตลอดกาลเขาน่ะต้องยอมรับให้ได้ ไม่ว่าจะไม่ได้คำตอบก็ตาม ซึ่งริต้าเนี่ยก็บอกให้เขาลืมอดีตและก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ว่าถ้าเขาลืมไม่ได้เธอจะออกไปจากชีวิตของเขา เจฟก็บอกว่าเขาน่ะรักเธอและจะเลิกตามหาไดแอน วันละทั้งคู่ก็กลับไปที่ห้องเช่าและก็เผาทุกอย่างเกี่ยวกับไดแอนทิ้ง วันต่อมาบาร์นี่เนี่ยก็เลยไปเห็นป้ายประกาศคนหายของไดแอน เขาก็เลยส่งจดหมายเนี่ยไปให้เจฟเพื่อจะให้นั้นมาเจอที่ร้านเบเกอรี่ ซึ่งเจฟเนี่ยก็ไปรอเขาที่นั่น และก็ทำให้ริต้านั้นไม่พอใจ เธอก็เลยจะออกไปจากชีวิตของเขา ริต้าเนี่ยกลับไปขนของออกจากอพาร์ตเมนต์โดยที่ไม่รู้เลยว่าบาร์นี่เนี่ยกำลังสะกดรอยตามเธออยู่ เธอได้เปลี่ยนเสียงรับฝากข้อความว่าริต้านั้นไม่อยู่ที่นี่แล้ว เพราะว่าเจฟมันบ้าเกินไป ส่วนบาร์นี่เนี่ยก็พยายามจะโปะยาสลบเธอแต่ว่าก็เปลี่ยนใจไปซ่อนหลังประตูแต่กลับมาที่เจฟเขาโทรหาเธอแล้วก็ได้ยินเสียงรับฝากข้อความที่ริต้าไม่อยู่แล้วเขาก็เลยรีบกลับมาหาเธอแต่ว่าก็ไม่เจอใครซึ่งระหว่างที่เขาเนี่ยกำลังเปลี่ยนเสียงรับข้อความบาร์นี่ก็ปรากฏตัวขึ้นให้เขาเห็นเขาเนี่ยบอกว่าเขาคือบาร์นี่คนที่เจฟเนี่ยกำลังตามหาพร้อมกับโชว์พวงกุญแจของไดแอนให้ดูทำให้เจฟโมโหแล้วก็กระทืบเขาและก็โยนเขาลงมาจากบันไดบาร์นี่เนี่ยก็บอกกับเจฟว่าจะกระทืบเขาให้ตายเลยก็ได้แต่ว่าถ้าเขาตายเจฟจะไม่รู้ว่าไดแอนอยู่ไหนเขาก็เลยเสนอให้เจฟเนี่ยขึ้นรถไปกับเขาโดยที่มีข้อแม้ว่าห้ามแจ้งตำรวจและก็ห้ามฆ่าเขาถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็เขาอาจจะไม่ได้คำตอบตลอดชีวิตตอนแรกเจฟเนี่ยกำลังเลแต่ก็เห็นว่านี่คือโอกาสสำคัญก็เลยขึ้นรถไปกับบาร์นี่จากนั้นบาร์นี่เนี่ยก็ถอยรถชนฟุตบาทเพื่อใจไฟท้ายนั้นแตกก่อนจะออกรถและเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็อยู่ภายใต้การรับรู้ของป้าข้างห้องที่มีชื่อว่าคุณนายคาร์ไมเคิลตัดภาพมาที่ริต้าหลังจากนี้มาจากเจฟเธอเนี่ยก็ไปกินเหล้ากับเพื่อนเธอน่ะเมาหนักมากแล้วก็คิดถึงเจฟขึ้นมาก็เลยโทรหาแต่ว่าก็ได้ยินเสียงเป็นบาร์นี่กลับมาทางฝั่งของเจฟเขาพยายามถามว่าตอนนี้ไดแอนอยู่ไหนแต่บาร์นี่เนี่ยก็ตอบไม่ตรงประเด็นเขาน่ะเล่าย้อนกลับไปว่าตอนที่เขาอายุ15 ปีมีบางอย่างในหัวของเขาสั่งให้เขาน่ะกระโดดระเบียงเขาอยากจะรู้ว่าตัวเองน่ะจะกล้าทำไหมแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ทำจริงๆหลายปีต่อมาเขามีลูกมีเมียเขาจำได้ว่าตอนที่พาครอบครัวไปพักร้อนน่ะเขาเคยกระโดดน้ำไปช่วยเด็กหญิงคนหนึ่งซึ่งลูกสาวของเขาก็ภูมิใจตัวของเขามากบาร์นี่ในเวลานั้นน่ะก็ได้กลายเป็นฮีโร่ของลูกแต่ว่าตอนนี้เขากำลังทำสิ่งตรงกันข้ามเขาอยากทำสิ่งที่มันชั่วร้ายที่สุดเท่าที่มนุษย์น่ะจะคิดได้เขาไม่ได้ขืนใจไดแอนเพราะว่าเขาไม่ใช่พวกหื่นและเขาน่ะก็ไม่ได้ฆ่าเธอเพราะว่าการตายน่ะมันยังเลวร้ายน้อยเกินไปจากนั้นก็มีตำรวจมาโบกรถตำรวจเขียนใบสั่งให้กับบาร์นี่ไปเสียค่าปรับเพราะว่าไฟท้ายแตกอย่างไรก็ตามสิ่งนี้ก็เป็นแผนของบาร์นี่ที่เขาน่ะวางไว้เพื่อจะทดสอบว่าเจฟเนี่ยจะแจ้งตำรวจไหมซึ่งเจฟเนี่ยก็ยอมปิดปากเงียบตามที่สัญญาไว้แต่ก่อนมาที่ริต้าเธอแจ้งความคนหายกับตำรวจแต่ว่าตำรวจเนี่ยก็ไม่รับแจ้งความเพราะว่าเจฟยังหายไปไม่ครบ24 ชั่วโมงเลยอีกอย่างเธอเนี่ยก็เมามากตำรวจก็เลยไม่เชื่อในสิ่งที่เธอพูดเวลาผ่านไปนานพอสมควรริต้าเนี่ยก็สางเมาเธอก็รีบมาหาคุณนายคาร์ไมเคิลแล้วก็ถามว่าเห็นเจฟครั้งล่าสุดตอนไหนซึ่งอีกฝ่ายก็น่าจะแก่แล้วก็เลอะเลือนก็เลยพล่ามไปเรื่อยแต่พอจับใจความได้ว่าเจฟกระทืบฝ่ายชายที่มีชื่อว่าบาร์นี่แล้วก็ขึ้นรถไปด้วยกันและชายคนนั้นก็ขับรถหมายเลขทะเบียน 155-INY ทำให้ริต้านำทะเบียนรถอันนี้ไปแจ้งความว่ารถถูกขโมยโดยเธอได้อ้างว่าตัวเองเป็นเฮเลนคาวซินเมียของบาร์นี่จากนั้นก็ขอที่อยู่ของบาร์นี่จากตำรวจมากลับมาทางฝั่งของเจฟบาร์นี่เนี่ยก็ยังคงให้คำตอบเขาและก็พูดถึงอดีตอีกแล้วเขาเล่าย้อนกลับไปตอนที่เขาฉลองวันเกิดกับลูกเมียซึ่งเดนิสเนี่ยก็ให้กำไลรูปเครื่องหมายอนันต์เป็นของขวัญให้กับเขาส่วนเฮเลนเนี่ยก็เขียนหนังสือชีวประวัติของบาร์นี่กับเขาเพื่อจะเป็นของขวัญและเขาเนี่ยก็เปิดอ่านก็เจอรูปของตัวเองตอนแขนหักหลังจากโดดระเบียงวันต่อมาบาร์นี่เนี่ยก็เลยใช้เฝือกปลอมแกล้งทำเป็นแขนหักแล้วก็หลอกผู้หญิงคนหนึ่งให้ไปงัดรถให้เขาน่ะตั้งใจจะไปโปะยาสลบเธอแต่ว่าก็กลั้นขำไม่อยู่ก็เลยแกล้งทำเป็นไอแล้วก็หนีเข้าห้องน้ำพอมาจากห้องน้ำเขาเนี่ยก็ได้เจอกับไดแอนโดยบังเอิญไดแอนมาขอแตกแบงค์$1กับเขาเพื่อต้องการหยอดตู้ซื้อของจากนั้นเธอเนี่ยก็เห็นกำไลข้อมือของบาร์นี่เธอเนี่ยก็เลยบอกว่าอยากได้แบบนี้สักอันหนึ่งและก็คิดว่าเจฟนั้นน่าจะชอบบาร์นี่เนี่ยก็เลยอธิบายว่าเขานั้นเป็นตัวแทนจำหน่ายกำไลข้อมือจากฝรั่งเศสราคาตลาดของกำไลเนี่ยแพงมากแต่ว่าสำหรับเธอเขาจะลดให้เหลือ$2เท่านั้นและเขาก็บอกให้เธอน่ะตามไปที่รถเพราะว่าเขานำสินค้าติดรถมาด้วยทำให้เธอน่ะตามเข้าไปจนทำให้โดนโปะยาสลบและบาร์นี่เนี่ยก็ขับรถพาเธอหนีไปกลับมาที่ปัจจุบันบาร์นี่ก็ขับรถมาจอดที่ปั๊มน้ำมันเจฟเนี่ยก็เลยโวยวายถามขึ้นมาว่าเมื่อไหร่เขาจะบอกความจริงสักที บาร์นี่เนี่ยก็บอกว่าเขาเคยเห็นเจฟบนทีวี เจฟมีบางอย่างที่เหมือนกับเขา เพราะว่าเจฟเป็นพวกที่หมกมุ่น และก็ไม่ยอมจะปล่อยวางถ้าหากยังไม่ได้รับคำตอบ บาร์นี่เนี่ยก็หยิบกระบอกน้ำขึ้นมา และก็บอกว่าในกระบอกน้ำมีกาแฟที่ใส่ยาสลบไว้ และมันจะทำให้สลบภายใน 35 หรือว่า 40 นาทีโดยประมาณ เจฟน่ะต้องดื่มเข้าไปและเขาจะบอกคำตอบ บาร์นี่เนี่ยก็เลยเปรียบเลยว่าเจฟคือหนูทดลอง ส่วนเขาก็คือนักวิจัย และการจะรู้ผลลัพธ์ของสมมติฐานก็คือการทดสอบจริง เจฟเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไดแอนเนี่ยเคยเผชิญ เขาถึงจะได้เจอเธออีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายเขาเนี่ยก็ดื่มเข้าไป พอเขาสลบบาร์นี่เนี่ยก็นำร่างของเขาไปใส่ในลังไม้ แล้วก็ขุดหลุมฝังเขาทั้งเป็นตัดภาพมาทางฝั่งของริต้า เธอกลับไปเอากล่องใส่ปืนที่อพาร์ตเมนต์ แล้วก็ตามรอยที่อยู่ของเฮเลน พอมาถึงจุดหมายเธอเนี่ยก็ได้เจอกับเดนิส ซึ่งเดนิสก็เข้าใจว่าริต้าเป็นเมียน้อยของบาร์นี่ ริต้าเนี่ยก็เลยตีเนียนว่าอยากเจอบาร์นี่มาก อยากจะรู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ไหน เดนิสก็เลยบอกว่าเขาอยู่ที่กระท่อม เธอสามารถบอกทางไปกระท่อมได้ แต่ว่าริต้าเนี่ยก็ต้องไปส่งเธอกลางทาง เพราะว่าเธอนั้นนั่งหนุ่มเอาไว้ และก็ห้ามให้บอกเรื่องนี้กับบาร์นี่และก็เฮเลน เพราะว่าความลับนั้นมันคืออนันต์ จากนั้นก็วาดรูปสัญลักษณ์บนกระจกรถ กลับมาทางฝั่งของเจฟ เขาฟื้นขึ้นมาท่ามกลางความมืด และก็พยายามจุดไฟเช็คว่าตัวเองเนี่ยอยู่ที่ไหน แต่ทว่าอากาศในหลุมเนี่ยก็เริ่มหมดไปทำให้เขานั้นหมดสติ กลับมาที่ริต้าอีกครั้งหนึ่ง เธอส่งเดนิสไปหาแฟนที่กระท่อม พร้อมกับหยิบกล่องปืนขึ้นมาเพื่อจะป้องกันตัว แต่ว่าข้างในเนี่ยก็ดันไม่มีปืน จากนั้นบาร์นี่เนี่ยก็โผล่มาจากด้านหลัง เธอนำกล่องฟาดหัวของเขาแล้วก็วิ่งไปซ่อนในป่า ซึ่งระหว่างนั้นเธอเนี่ยก็สะดุดกับพื้นดินที่มันปูดสูงขึ้นมา แต่ว่าก็ไม่สนใจอะไรมากนัก บาร์นี่เนี่ยบอกว่าเขารู้จักป่านี้ดีกว่าใคร ถึงเธอจะซ่อนไปเนี่ยก็ไร้ประโยชน์ ถ้าเธออยากเจอเจฟแล้วก็มาเผชิญหน้ากับเขา แล้วเขาน่ะจะให้คำตอบ แต่ว่าริต้าเนี่ยก็นำไม้หน้าสามฟาดใส่เขา บาร์นี่เนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าเธอฆ่าเขาแล้วก็เธอจะไม่ได้คำตอบ แต่ว่าริต้าเนี่ยก็บอกว่าจะหาคำตอบเอง เธอฟาดใส่เขาจนสลบ และก็เข้ามาหาเจฟในกระท่อม เธอหยิบมีดในครัวขึ้นมาเพื่อจะป้องกันตัว และก็เดินไปรอบบ้าน แต่ว่าเธอก็ไม่เจอใคร เธอก็เลยใช้โทรศัพท์นะแจ้งตำรวจ แต่บาร์นี่เนี่ยก็แอบใส่ยาสลบนะไว้ในโทรศัพท์ทำให้ริต้าเนี่ยเกิดอาการเบลอ และเขาก็ตามเข้ามา เขาบอกกับเธอไปว่าเธอน่ะไม่สามารถจะเอาชนะเขาได้หรอก เพราะว่าเขาวางแผนทุกอย่างไว้แล้ว ริต้าเนี่ยก็เลยใช้มีดฟันมั่วๆ จนทำให้มีดเนี่ยไปโดนแขนเขา เธอพยายามจะประคองสติแล้วก็วิ่งหนีไปที่รถ แต่ว่าเขาก็ตามมาและก็โปรยยาสลบ พร้อมกับลากเธอเนี่ยกลับไปที่กระท่อม พอริต้าฟื้นขึ้นมาเขาก็บอกกับเธอว่าไม่ได้ลักพาตัวเจฟ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็เป็นเพราะว่าเขานั้นเลือกเอง บาร์นี่เนี่ยก็เลยบอกรายละเอียดทุกอย่างเกี่ยวกับยาสลบว่ามันอาจจะออกฤทธิ์ภายใน 15 นาที ถ้าเธออยากเจอเจฟแล้วก็เธอต้องเผชิญทุกอย่างที่เขาน่ะเผชิญ โดยเริ่มจากการดื่มกาแฟผสมยาสลบ ในตอนนั้นเองริต้าเนี่ยก็เลยไปเห็นขี้เลื่อยบนรองเท้าของบาร์นี่ และเธอเนี่ยก็จำได้ว่าดินที่มันปูดขึ้นมาน่ะมันมีเศษขี้เลื่อยอยู่ แถมในกระท่อมเนี่ยก็มีพลั่วที่ยังชุ่มโคลนอยู่ ซึ่งก็แสดงว่ามันเพิ่งถูกใช้งานมาไม่นาน ริต้าเนี่ยก็เลยโอบายว่าตอนนี้เธอจับตัวของเดนิสไว้ ถ้าเขาไม่บอกว่าเจฟอยู่ไหนแล้วก็เธอจะฆ่าเดนิส แต่บาร์นี่ก็ไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ ริต้าเนี่ยก็เลยเล่าต่อว่าเดนิสชอบพูดเรื่องจำนวนนั้น และก็อยากให้พ่อมีเมียน้อย ซึ่งมันก็ฟังดูสมเหตุสมผล แต่บาร์นี่เนี่ยก็ไม่ปักใจเชื่อ เขาก็เลยโทรไปถามเฮเลน ซึ่งเฮเลนก็บอกว่าตอนนี้เดนิสหายไปไหนก็ไม่รู้ บาร์นี่เนี่ยก็เริ่มโมโหและก็ถามว่าริต้าน่ะเอาเดนิสไปไว้ที่ไหน ริต้าเนี่ยก็เลยบอกให้เขาดื่มกาแฟ ถ้าเขาได้เผชิญสิ่งที่เธอเผชิญแล้วก็เขาก็จะได้เจอเดนิส บาร์นี่เนี่ยก็ยอมดื่มเข้าไป พอเห็นว่าเขาน่ะเริ่มสลึมสลือ เธอก็เลยวิ่งไปขุดหลุมศพทำให้ได้เจอกับเจฟในสภาพที่หมดสติ ส่วนบาร์นี่เนี่ยก็ตามเธอไป และเขาเนี่ยก็บังคับให้เธอบอกว่าเดนิสอยู่ไหน เขาต้องรีบหาลูกให้เจอเพราะว่าตอนนี้เขาเหลือเวลา 15 นาที อย่างไรก็ตามเจฟเนี่ยก็ได้ฟื้นขึ้นมาจากหลุมพอดี เขาก็เลยตีหัวของบาร์นี่ก่อนจะใช้พลั่วมาแทงบาร์นี่จนตาย เมื่อเหตุการณ์สงบลงเขาก็กอดกับริต้า ซึ่งในขณะเดียวกันเขาก็เห็นหลุมศพที่อยู่ข้างๆกันทำให้ตีความได้ว่าไดแอนนั้นน่าจะตายในหลุมนั้นไปแล้วตัดภาพมาที่อีกทีหนึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ไปเจอกับอาเธอร์ ซึ่งเธอเนี่ยก็ขอให้เจฟบอกเหตุการณ์ที่เผชิญหน้ากับบาร์นี่ แต่ว่าเจฟเนี่ยก็บอกว่าขอคิดดูก่อน จากนั้นพนักงานเสิร์ฟเนี่ยก็นำกาแฟมาเสิร์ฟให้ เจฟเนี่ยก็เลยบอกว่าเขาน่ะจะไม่ดื่มกาแฟอีกแล้ว และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆนะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ลองมาคุยกันได้นะ ส่วนตัวนะครับผมโคตรชอบหนังเรื่องนี้เลยนะ มันมีรายละเอียดที่ปลีกย่อยให้เราตีความ dialogue ระหว่างตัวละครนะครับก็เหนือชั้นเหมือนกับเป็นเกมจิตวิทยา มันอาจจะฟังซ้ำซากนะครับแต่มันดูเท่ด้วยรูปแบบการพูดเชิงโน้มน้าว ต้องขอชื่นชมการออกแบบตัวละครโดยเฉพาะวายร้าย ที่มีกระบวนการคิดที่โคตรจะซับซ้อนนะครับรอบคอบ มันแบบว่าไม่ใช่ฆาตกรแบบบ้าคลั่งทั่วไปนะครับแต่มันเหมือนกับคนที่รู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ ซึ่งถ้าจะให้พูดตรงๆนะฮะอาจจะป่วยทางจิตนั่นแหละ แต่ป่วยแบบมีวุฒิภาวะ เอาจริงๆนะครับมันน่ากลัวกว่าทุกตัวละครที่ผมเคยรู้จักเลย แต่มันก็มีข้อเสียอย่างเดียวก็คือเนื้อเรื่องที่มันจะซับซ้อนไปหน่อยนะครับ และก็รายละเอียดปลีกย่อยที่มันเยอะ ซึ่งสำหรับบางคนนะครับอาจจะดูยากชวนงงพอสมควร แต่ว่าสำหรับผมนะไม่เลยเพราะผมชอบมาก และสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้ก็ทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 6.3 คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับได้ไป 49%และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ